สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องลิ้มรสอาหารก็จะมีวิธีเก็บไข่มดแดงมาฝากทุกคนนะคะ วิธีเก็บแบบนี้ก็สามารถไว้ได้เป็นปีเลยนะคะ ไม่เน่าไม่เสียรสชาติไม่เปลี่ยนค่ะ ช่วงนี้ก็กำลังจะเข้าหน้าร้อนนะคะ ผักหวานป่าแล้วก็ไข่มดแดงนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะออกเยอะนะคะ ส่วนใครที่ไปหามาแล้วอยากไว้กินแบบนานๆ ก็ใช้วิธีเก็บแบบนี้ได้เลยค่ะ วันนี้เราก็ซื้อมานะคะ จานละ 50 บาทนะคะ จานหนึ่งก็ประมาณไม่ถึงขีดนะคะ 2 จานนี้ก็ประมาณขีดนิดๆนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเอาไข่มดแดงของเรามาล้างก่อนนะคะ เพราะว่าขั้นตอนในการหาไข่มดแดงนะคะ เขาจะใช้แป้งมันค่อนข้างที่จะเยอะค่ะ ตอนที่เขาแหย่รังไข่มดแดงลงมานะคะ เขาก็ต้องเอาแป้งมันนะคะ ใส่ในภาชนะก่อนนะคะ หรือว่าในกระด้งก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้แม่มดไม่กัดเรานั่นเองนะคะ ตอนนี้เราก็ล้างสะอาดแล้วค่ะ เราก็เตรียมต้มกันนะคะ แล้วก็ต้มน้ำร้อนๆแบบนี้ค่ะ พอเราเทเข้าไปในน้ำร้อนแล้วนะคะ เราก็ใช้เวลาประมาณ 40 วินาทีนะคะ เพื่อให้ไข่มดแดงของเราสุกนั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะเก็บเข้าช่องฟรีซนะคะ เราต้องลวกก่อนทุกครั้งนะคะ ถ้าเราไม่ลวกแล้วเราเอาไข่มดอันสดๆนะคะ ไปใส่ในช่องฟรีซนะคะ ไข่ของเขาก็จะแตกหมดเลยค่ะ วิธีแบบนี้ทำให้ไข่ของเราไม่แตกนะคะ พอเราต้มเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนอกกับน้ำเย็นนะคะ น้ำเย็นจัดก็ได้หรือว่าน้ำเย็นธรรมดาก็ได้นะคะ เราก็ยัดน้ำเขาอีกทีนึงนะคะ พอเรายัดน้ำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไว้เป็นถุงนะคะ ก็สำหรับมื้อหนึ่งสำหรับครอบครัวของใครก็กะเอานะคะ ว่ามื้อหนึ่งเราใช้ประมาณเท่าไหร่นะคะ วันนี้เราก็ใส่ไว้ประมาณ 3 ถุงนะคะ สำหรับครอบครัวเล็กๆของเรานะคะ เราก็ใช้ประมาณนี้นะคะ ต่อมื้อนะคะ เราก็จะเอาไปทำน้ำพริกอ่อง หรือว่าจะไปแกงใส่ผักหวานก็ได้นะคะ หรือว่าไปเจียวใส่ไข่ก็ได้ค่ะ สามารถทำได้อีกหลากหลายเมนูนะคะ หรือว่าจะเป็นก้อยไข่มดแดงก็ได้นะคะ พอเราใส่ถุงแล้วนะคะ เราก็จะมัดปากของเขาให้แน่นนะคะ แล้วก็เอาแช่ไว้ในช่องฟรีซนะคะ ทุกครั้งที่เราจะเอาของแช่ในตู้เย็นนะคะ ไม่ว่าช่องธรรมดาหรือว่าช่องฟรีซนะคะ เราต้องปิดปากของเขาให้แน่นนะคะ เพราะว่าในตู้เย็นก็อาจจะมีเชื้อแบคทีเรียแล้วทำให้เราท้องเสียได้ค่ะ วิธีในการเก็บของเรานะคะ ถ้าเราต้องการเก็บไว้กินหลายเดือนนะคะ ตู้เย็นก็ต้องเย็นจริงๆนะคะ เย็นอุณหภูมิต้องเท่ากับที่เราแช่ไอติมเอาไว้เลยนะคะ ถ้าเป็นตู้เย็นขนาดเล็กก็ถ้าเราเปิดเข้าเปิดออกก็ความเย็นก็อาจจะไม่ทั่วถึงนะคะ ก็อาจจะทำให้เสียได้นะคะ เราต้องแช่ไว้แข็งจริงๆนะคะ ถ้าเราเก็บแบบนี้แล้วทุกครั้งที่เราจะเอามาปรุงอาหารนะคะ เราก็เอามาลวกน้ำร้อนอีกทีนะคะ แล้วก็ปรุงตามปกติได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปเก็บไข่มดแดงของเราวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ หากชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ